ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครบบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามกันทั้งหมด แปด คู่ และ สาม คู่เช่นเคยหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรกการพบกันระหว่างโตรอนโตแรปเตอร์เจอกับบรุกลินเนสส่วนคู่ที่สองโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับเจอกับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์การท่าเรือครับ และอีกหนึ่งคู่พระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับทำบิ๊กแมตช์กับซานอันโตนิโอสเปอร์ไปกันก่อนที่คู่แรกโตรอนโตแรปเตอร์ครับเจอกับบรุกลินเนส โดยแรปเตอร์อันดับปัจจุบันอันดับสองในสายตะวันออกชนะ สิบเอ็ด แพ้ไป ห้า เกมเท่านั้น วันนี้จะนำโดยทางด้าน อาร์ เจ แบร์เรตกับเบรนดอนอินแกรมเป็นสองแม่ทัพ เสริมด้วยสกอตตี้บาร์นครับแล้วก็เอมานูเอลควิกลี่เป็นตัวถือบอลครับโดยเซนเตอร์วันนี้น่าสนใจครับจะไม่มีจาคอบโพเตลจากอาการบาดเจ็บครับ วันนี้ผู้เล่นตัวจริงตำแหน่งนี้จะเป็นซานโดรมาโมเคลัชวิลลี่ครับส่วนบรุกลินเนสครับวันนี้นำโดยไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์เทเรนซ์แมนอีกอร์เดมินโนอาคราวนี่ครับและเซนเตอร์ยังคงใช้นิโคลัสแคลกตัน ผู้เล่นบาดเจ็บเป็นแคมโทมัสครับรวมถึงเฮวูดไฮสมิธ โดยบรุกลินเนสครับเกมล่าสุดสามารถบุกไปชนะบอสตันเซลติกได้แบบหักปากกาเซียนครับแต่อันดับในปัจจุบันยังอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ในสายตะวันออกชนะ สาม แพ้ไป สิบสอง เกมครับ เทียบกับฟอร์มแรปเตอร์ในช่วงนี้ครับก็ต้องบอกว่าแรปเตอร์เหนือกว่าเยอะครับทุกสำนักมองว่าแรปเตอร์เป็นต่อประมาณ สิบสอง แต้มผมเห็นด้วยตามน้ำต่อยืนฝั่งไดโนเสาร์ ส่วนคู่ที่สองครับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์แชมป์เก่าซีซั่นที่แล้ว ดวลกับการท่าเรือพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ โดย โอ เค ซี ครับชนะ สิบหก แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นยืนหนึ่งในสายตะวันตกวันนี้นำโดยมหาเทพ เอช จี เอ เชกิเจียสอเล็กซานเดอร์ เคสันวอเลสครับลูเจนส์ดอตเชดโฮมเกรนและไอเซียฮาร์เทนสไตน์ผู้เล่นบาดเจ็บมีจาเลนวิลเลียมส์กับอารอนวิกกิน ส่วนพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ครับในเกมล่าสุดบุกไปเอาชนะสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ได้ครับแบบหักปากกาเซียนครับวันนี้จะไม่มีจูฮอลิเดย์ครับเชดอนชาร์ปจะนำโดยทางด้านทูมานี่คาเมราไอ้หน้าหล่อเดนนี่เอเจียครับเจเรมี่แกรนท์เป็นแม่ทัพรวมถึงเซนเตอร์ดาวรุ่งอย่างเดนแวนครินแกน ชูติ้งการ์ดดาวรุ่งวันนี้ใช้เป็นเซดี้ซิสโซโก เทียบผู้เล่นกันแล้วครับ Thunder เหนือกว่าหลายขุมครับ ในซีซั่นนี้ Thunder แพ้แค่ทีมเดียวเท่านั้นคือแพ้ต่อการท่าเรือพอร์ตแลนด์ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่จะล้างแค้นเอาให้ยับ ไปกันต่อที่คู่ที่ สาม ครับ พระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันเจอกับสเปอร์วันนี้ครับ คู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำเช้าวันจันทร์ครับ โดยเจ้าบ้านซันนำโดยเดวินบุ๊กเกอร์เป็นมือสกอร์ครับ ดาวรุ่งอย่างแรนดัน ดิลอนบรูคส์ รอยส์โอนิล แล้วก็มาร์ควิลเลียมส์ ผู้เล่น สอง คนสำคัญของเจ้าบ้านที่มีอาการบาดเจ็บเป็นจาเลนกรีนครับ รวมถึงเกรซันอเลน ส่วนสเปอร์วันนี้ครับยังคงไม่มีอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งอย่างวิกเตอร์เวมบันยาม่าที่มีอาการบาดเจ็บ รวมถึงดราฟต์อันดับ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเดลันฮาร์เปอร์ ผู้เล่นที่เป็นแม่ทัพของสเปอร์วันนี้เป็นเดียรอนฟ็อกซ์ครับ เสริมด้วยเดวินเวสเซล จูเลียนแชมแพกนีครับ ตัวเก๋าอย่าง เอช บี Harrison Barnes ส่วนเซนเตอร์ครับใช้ทางด้านเจ้ายักษ์ลุคคอนเนตครับ สเปอร์เป็นอันดับ สี่ ในสายตะวันตก ส่วนซันอยู่ในอันดับ หก ในสายตะวันตก ฟอร์มทั้งสองทีมถือว่าไม่ห่างกันมาก แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่สูสีครับ จะให้ไปซ้ายหรือขวาค่อนข้างตัดสินใจยากครับ แต่เป็นศึกศักดิ์ศรีแบบนี้สกอร์สูง สองร้อยสามสิบสี่ ผมมองว่าน่าจะมีลุ้นมากกว่า ไปกันที่การสรุปทัศนะจารย์เจหน้าช่องน้ำเงิน สาม คู่ คู่แรกชอบบาสต่ออย่างแรปเตอร์ครับ ชนะเกิน สิบสอง แต้ม ส่วนคู่ที่ สอง โอ เค ซี น่าจะล้างแค้นการท่าเรือได้มากกว่า สิบสี่ แต้ม และหนึ่งคู่ไม่ต้องคิดอะไรมากไปยืนฝั่งสกอร์สูง สอง สาม สี่ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ